โอ๊ยอีอาร์ตี้มึงรีบพิมพ์นี้จะบ่ายโมงครึ่งอยู่แล้วเนี่ย
มึงรีบขนาดนั้นไม่ทำตั้งแต่เมื่อวานละคะ
เอ้า คือเขาจะเอาวันนี้นะคะ ก่อนสี่โมงครึ่งเนาะรีบทำเลยค่ะแม่ ทำค่ะ
ใครแม่งถีบเก้าอี้กูวะ พวกมึงเหรอ
ไม่นะ
มึงพรุ่งนี้สอบอะไรวะ กูไม่เห็นรู้เรื่องเลย
วิชาอาจารย์ตั้มป่ะ กูก็เพิ่งรู้ว่ามีสอบ เดี๋ยวกูสรุปแล้วก็ส่งให้
เออ ขอบใจมากนะเว้ย คือแบบเราเหลือกันสองคนอะมึงอย่าทิ้งกูนะ
กูเนี่ยนะจะทิ้งมึง ไม่มีทางอ่ะ
เกิดคืออะไรขึ้นวะ ทำไมมันสั่นๆอะ
มึงก็รู้สึกเหรอ กูคิดว่ากูเวียนหัว
ทุกคนแผ่นดินไหว
แผ่นดินไหวแผ่นดินไหว
เชี่ย ชิบหายแล้ว
เอ้า
ทุกคนทางนี้
คนคะแผ่นดินไหวที่กรุงเทพค่ะ หนาวสั่นแรงมาก
อาร์ตี้ไปไหนวะ
ครั้งแรกเลยนะคะที่แผ่นดินไหวที่กรุงเทพ
แม่งอยู่ในห้องแน่เลยโอ้ย ไปค่ะทำอะไรห้องนั้น
โอ้ยเมื่อไหร่กูจะมาวะ
เฮ้ยไปแล้ว รีบชั้นไหนแล้วเนี่ย
นี่พี่ชั้นที่สองแล้วรอลิฟต์อะกูว่าลงลิฟต์เร็วกว่าว่ะ
แผ่นดินไหวใครก็ใช้ลิฟต์กัน ทางหนีไฟดิ
เออว่ะ
รอกูด้วย
มาทำอะไรตรงนี้เนี่ย
เกิดอะไรขึ้นอ่ะอาจารย์
แผ่นดินไหวรู้ปะเนี่ย เร็วรีบไปที่โล่ง เพื่อนรออยู่นู่นอ่ะไปเร็ว
อีไอมันไปช่วยเพื่อนวะ
เออ
วินาทีนี้ตัวใครตัวมันเว้ยกูต้องรอด
มึงเป็นไรปะ
หอมมากเลยเนี่ย
น้องเอ๋ยน้องเอ๋ยใช่ไหม
พี่แนนพี่รู้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้น
น่าจะแผ่นดินไหวนะจับมือพี่ไว้ไหม จะได้อุ่นใจขึ้น
กูรอดแล้วเว้ย
พี่แนนนั่นใช่พี่ไอเพื่อนพี่ใช่ไหม
ไอ้ ไอ้ไอ้
เอ้าแนน
ทำไมมึงมาคนเดียว ไอ้บอกไอ้อาร์ตี้อะ
ฮะ ไอ้โบกับไอ้อาร์ตี้เหรอกูว่ามันมันมันกำลังลงมาว่ะแม่งวิ่งมาช้ามากไอ้เหี้ยไม่เหมือนกูเลยส่งวิญญาณยูเซมโบมา
พี่ไอพี่ลงมาจากตึกไหนอะ
ตึกห้าทำไมอะ
พี่เห็นหลินไหมเพื่อนหนูอะ
หลิน หลินไหนอะ ไม่รู้จักว่ะ
เอาจะไปไหนตึกจะถล่มแล้วรีบลงมาด้วยกันดิ
รีบลงกันไปก่อนเลย
เอ้ากิจวิ่งไปทางไหนวะ
ไอ้แนน กูมาจากโรงอาหารอะแม่งโคตรน่ากลัวเลย เนี่ยกูคิดว่ากูจะไม่รอดละ
หลิน หลิน
เธอเขากลัว ทุกอย่างมันโยกไปหมดเลยจนเขาทรงตัวไม่ได้เลย
เธอเจ็บตรงไหนหรือเปล่า
เขาเคยอ่านผ่านๆมาว่าถ้าเกิดแผ่นดินไหวให้หลบอยู่ใต้โต๊ะ
เก่งมาก แต่ตอนนี้เราต้องออกไปข้างนอกก่อน
ทำไมอ่ะ หลบอยู่ใต้โต๊ะไม่ได้หรอ
เขาไม่แน่ใจว่าตึกจะถล่มอีกหรือเปล่า
งั้นไปกันเถอะ ไอ้โบ
เฮ้ย เอ้ามึง
เป็นไรใครทำอะไรมึง
โอ๊ย ไม่มีใครทำอะไรหรอกกูโง่เดินตกบันไดเอง
นั่ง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 
เด็กๆ ทุกคนปลอดภัยไหม มีใครได้รับบาดเจ็บหรือเปล่า
ทางนี้ค่ะ
เจ็บขา เจ็บขา
เพื่อนหนูล้มตอนลงจากตึกอะค่ะ
ไหนให้อาจารย์ดูหน่อย
เพื่อนหนูมันตกบันไดมาจ้ะ
น่าจะขาพลิกนะ อ่ะ งั้นเอาน้ำไปกินก่อน แบ่งเพื่อนด้วยนะ เออ เดี๋ยวอาจารย์ไปตามพยาบาลให้ ตอนนี้สักพักหนึ่ง
มันนั่งรออยู่ตรงนี้นะ
อยู่ตรงนี้นะคะอาจารย์
ได้แป๊บนึงนะ
มึงเอามาทำไมอ่ะ
กูไม่รู้อ่ะ ตรงนั้นกูไม่มีสติเลยอ่ะ
เออ มึงเจ็บตรงไหนบ้างวะ
กูไม่เป็นไร มึงอ่ะ
ไม่อ่ะ ก็ปกติแต่ว่าเหนื่อยว่ะ เนี่ย
ครั้งแรกเลยว่ะ
เออ ตรงเนี้ย อาจารย์ฝากน้ำไว้กับเพื่อนนะ ไปดื่มกันด้วย มีใครยังไม่ได้ลงจากตึกมาอีกไหม
เพื่อนหนูค่ะ ยังติดต่อไม่ได้เลย
ที่ตึกไหนอะ
น่าจะตึกห้านะคะ เมื่อเช้าเรียนอยู่ที่ตึกห้า
โอเค เดี๋ยวอาจารย์ไปดูให้นะ
มึงเปิดน้ำให้กูหน่อยดิเจ็บขา
มึงเจ็บค่ะ ค่ะ ไม่ได้เจ็บมือเนาะ อย่าแอบค่ะ เอามา เปิดเอง
เหี้ยทะเลาะกันอยู่นั่นแหละ
หลินมึงไม่เจ็บตรงไหนใช่ไหม
กูปลอดภัยดีมึงอ่ะไม่เป็นไรใช่ไหม
กูไม่เป็นไร มึงแม่งทำไมไม่รับโทรศัพท์กูวะ กูโคตรเป็นห่วงมึงเลย
โทษทีว่ะพอดีแบตกูดำหมดพอดีแต่แต่
ดีแล้วที่ทุกคนไม่เป็นไร เอาล่ะ พักดื่มน้ำพักหายใจกันก่อน เดี๋ยวเราจะรอดูสถานการณ์อีกสักพักหนึ่ง